หลังจากที่ได้มาประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ ก็มาครั้งนี้ก็ปรากฏว่า เข้า เริ่มที่จะ ตั้งท้องแล้วนะครับ ตั้งท้องแล้วครับต้นกลมๆแล้วครับ นี่ อันนี้เป็น ก็เป็นข้าวกขสิบห้านะครับ หรือข้าวเบาครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง น่าจะตั้งท้องเขาแล้วครับ ก็น้ำก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ครับ เอาอยู่ครับ นี่เอาอยู่นะครับเนี่ย เป็นข้าวนาปรังครับเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ แค่สองไร่ก่อนนะครับไม่กล้าทำเยอะนะครับ ตอนนี้เริ่มกลมแล้วครับ เริ่มกลมๆแล้วครับท้องเขานะครับ นี่ นะครับ ก็สักครู่น่าจะได้ ดู ออกรวงออกอะไรบ้างนะครับแต่บางที่ออกรวงกันแล้วนะครับแต่บางที่ออกรวงกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงนี้คือ เต็มไปด้วยความสวยงามครับ เขียวงามเชียวครับ อันนี้หลังจากที่เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงบ้างเล็กน้อยครับ รู้สึกว่า จะ หนาแน่นเป็นพิเศษเลยครับ เป็นกขสิบห้านะครับ สองไร่นี้ หว่าน ซื้อพันธุ์มาก็ เจ็ดสิบกิโลครับ ก็ เอามาหว่านดูนะครับ ก็โอเคครับ เขาเริ่มที่จะหา กลมๆแล้วเริ่มตั้งท้องนะครับ ที่เขียวๆเป็นฟองนี่คือ ปุ๋ยน่าจะกำลังออกฤทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือไร่ที่หนึ่งนะครับ ก็เขียว ใช้ได้เลยครับ คราวนี้เวลาก็ประมาณสิบแปดอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาเกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วครับ แดดยังเปรี้ยงๆอยู่นะครับนี่ นะครับ ก็ไม่มีผลกระทบต่อพายุพายุอะไรนะครับพายุมาก็ไม่มีผลอะไรครับ อันนี้มาดูไร่ที่สองครับ ไร่ที่สองเนี่ยจะพิเศษนะครับเพราะว่าก็จะมี น้ำ ขังอยู่ตลอดเพราะว่าอยู่ติดกับสระครับ ไร่นี้แหละครับก็คือ ตรงฝั่งทางนู้นนะครับ จะเริ่ม ออกรวงแล้วครับ แต่ว่า ก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ กำลังที่จะ หารวงนี่อย่างนี้ออกแล้วครับนี่ อย่างตัวนี้ออกแล้วเนี่ยนะครับ เขาอุดมสมบูรณ์ก็ออกเร็วครับ เนี่ย นี่ออกแล้วครับ ก็เริ่มเยอะแล้วครับนี่ ทางนู้นก็มีครับ ออกเริ่มออกแล้วครับนู่นนะครับ นะครับ มาดูครับ ดู ยิ่งใกล้ๆขอบสระยิ่งออกเยอะครับ ตอนนู้นนะครับ ออกเยอะเลยครับ เป็นไร่ที่ เป็นไร่ที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ ไม่ได้มาดูประมาณสองสามอาทิตย์ไม่ได้มาเยี่ยมปรากฏว่า ตั้งท้องออกรวงแล้วก็มีเยอะแยะครับ นะครับ เนี่ยดูครับ แถวนี้นะครับออกเยอะนะครับ เริ่มตั้งท้องแล้วครับ ก็คาดว่าน่าจะไม่นานก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวครับ จะดูว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไรครับ ต้องดูกันยาวๆครับ แต่ว่าเท่าที่ดูก็น่าจะ ได้ผลดีอยู่นะครับนี่นะ เนี่ยนะครับ เริ่มออก รวงกันแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มา ดูมาชมประมาณสองสามอาทิตย์ เขาก็ออกรวงออกอะไรนะ ตั้งท้องออกรวงแล้วนะครับเนี่ยแถวนี้ นะครับ นะครับ วันนี้ก็เลยพา มาดูครับ ว่าเป็นอย่างไรครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ